วัสดีค่ะทุกคน วันนี้นกจะทำอาหารจากเห็ดนางรมทองอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือต้มข่าไก่ใส่เห็ดนางรมทองจ้า นะคะนกก็เตรียมเครื่องต้มยำนะคะสำหรับข่าตะไคร้พริกเนี่ยของนกจะเป็นแบบแช่แข็งนะทุกคนนะ สำหรับกะทินกก็ใช้กะทิกระป๋องแบบนี้นะคะ ยี่ห้อนี้มีขายที่วอลมาร์ทนะคะ เราก็จะใส่กะทิกับน้ำผสมกันนะคะนกใส่น้ำ2ถ้วยกะทิ1ถ้วยก่อนนะ แล้วนกก็จะใส่เครื่องต้มข่าของโลโบลงไปด้วยนะคะ เพื่อชูรสชูใจกระชับรสชาตินะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ต้มข่าไก่ใส่เห็ดนางรมทองของนกนะคะ อุ้ยน่ากินมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูจากเห็ดนางรมทองนะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ใส่เห็ดนางรมทองที่นกไปเก็บมานะคะ เป็นไงคะ น่ากินไหม ตอนนี้ข้าวสวยร้อนๆพร้อมแล้วค่ะ นกไปกินก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ